ต้อมน้อยตัดฟังฟังนี่นะครับ เสี่ยโอ๊ตจะตัดไปฝั่งนั้นนะครับ เสี่ยโอ๊ตจะฟังพูดพูดพี่น้อง น้องชาย สุนันจะฟังพูดพี่น้อง นี่เนี่ยเสียง แบบแห้งเสียงรถเราเสียงเครื่องเราโปนโปนอยู่ มันก็จะ ประมาณนี้พี่น้อง มันหญ้าหกนะครับหญ้าหกหญ้าหลายนะครับคอยตัดไปนะครับ กันแท้ลึกนะครับแท้สูงเพราะว่าติดเซนะครับพี่น้องเป็นล่ำเซใบข้างหลังเรานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ต้อมน้อยน้องสู่ผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้นะครับ มาตัดหญ้านะครับ มาตัดหญ้านะครับ อยู่หน้าบันดาลหน้าคุณปูนะครับ โดยทีมงานสามเขยนะครับ อันนี้น้องไส้นะครับน้องไส้จุดงานผู้ดีนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเสี่ยโอ๊ตนะครับ เสี่ยโอ๊ตจะฟังพุ่นนะครับ เสี่ยโอ๊ตนะครับ ฟังพุ่นจะเป็น เขยใหญ่นะครับ สุนันท์นะครับ สุนันท์อยู่ฝั่งพุ่นพี่น้องนี่จะเสียง โป้นโป้นอยู่นะครับต้อมน้อยกับอยู่อีกเครื่องนึงนะครับ มาพักกินน้ำนะครับพอดีถ่ายคลิปนะครับนิลุยโทรมาว่าถ่ายคลิปในเด้อว่าท่าน นะครับนะครับ ก็จะมี น้องชายนะครับหยุดงานพอดีมา ตัดหญ้านะครับฝั่งนี้ก็เป็น เมื่อกี้ต้อมน้อยตัดฟังฟังนี่นะครับ เสี่ยโอ๊ตจะตัดไปฝั่งนั้นนะครับ เสี่ยโอ๊ตจะฟังพูดพูดพี่น้อง น้องชาย สุนันท์จะฟังพูดพี่น้องนี่เนี่ยเสียง แบบแห้งเสียงรถเราเสียงเครื่องเราโป้นโป้นอยู่ นะครับ อันนี้เป็นนี่จะเป็นไอ้เขยใหญ่นะครับ พี่น้อง ตัดหญ้าออกนะครับสร้างบ้างตัดหญ้ากันแท้นะครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตอนว่างๆนะครับ คุณปู่เข้ามานะครับ คุณปู่อยู่ไหผู้นี่เปียข้างบักทั่วข้างในพุ่นพูดข้างในคุณปู่ คุณปู่บักทั่วพี่น้องนะครับ นี่ ข้างบักทั่วเพิ่น บักทั่วปีนะครับ เห็นแต่ข้างบักทั่วปีเพิ่นเห็นบ่พี่น้องคุณ ข้างบักทั่วปีเพิ่นนะครับ คุณปู่นะครับ ตัดออกนะครับตัดหญ้ากันแท้ให้มันเป็นแป้นนะครับจำเป็นตะยางจำเป็นตะลอกกันแท้นะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับ มาสองคันนะครับพี่น้องมาสองคัน น้องไส้ก็มานะครับ งาน รถน้องไส้นะครับ เดี๋ยวสู้ไปด้วยกันพี่น้องสู้ไปด้วยกันนะครับ นะพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ตัดต่างคนต่างตัดนะครับ พี่น้องต่อมาก็ตัดมาทางนี้นะครับ ตัดมาทางนี้นะครับ ก็พักผ่อนนะครับ พูนเคยไงกับน้องไส้นะครับ พี่น้อง อันนี้น้องชายนะครับ อันนี้เคยใหญ่ ก็เสียอวดเสียเสียอวดเสียละ น่าจะพักนะครับ พักเครื่องนะครับ ก็ตัดไปพี่น้องตัดไปเรื่อยนะครับ ตัดไปตัดไป นะครับต้นหน่อยตัดตัดต้นหน่อยตัดมานี่พี่น้องตัดมานี่นะครับ ตัดมานี่ตัดเลี้ยวมานี่นะครับต้นหน่อย ตัดเลี้ยวมานี่นะครับ มันก็จะ ประมาณนี้พี่น้อง มันหญ้าหกนะครับหญ้าหกหญ้าหลายนะครับคอยตัดไปนะครับ กันแท้ลึกนะครับ แท้สูงเพราะว่าติดเซนะครับพี่น้องเป็นล่ำเซใบข้างหลังเรานะครับ ไม่กระชอบไปนำพี่น้องนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ เสียงเจอเครื่องไป คือไงพี่น้องอาจจะแรงแน่นะครับเสียงดังนะครับเพราะว่ามันเป็นสองจังหวะนะครับ ทุกคนก็เป็นสี่จังหวะตรงนั้นก็เป็นสองจังหวะพี่น้องก็เสียงดังแน่จังหน่อยนะครับ แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยครับถ่ายไปเรื่อยเฮ็ดไปนำนะครับกะทิ แป๊บเดียวก็แล้วเพราะว่าหลายคนนะครับแป๊บเดียวก็แล้วเพราะว่าหลายคนนะครับถ่ายไปเรื่อยตัดไปนำนะพี่น้อง ไปพี่น้องนะครับแล้วก็สิ ถ่ายให้เบิ้งนะครับไปเรื่อยบรรยากาศ มันก็เป็นหนาแพ้มันนะครับไปกลับนะครับอันนี้อันนี้เสียโอ๊ตไปครับเสียโอ๊ตไปนะครับ ยังกลับมานะครับ อันนั้นน้องชายนะครับกำลังกลับมานะครับ เพราะว่าไปแล้วนะครับไปแล้วไปคล้องแล้วกำลังกำลังกลับมานะครับกะทิไปกลับนะครับซิดขึ้นจากกันแท่หน้านะครับ ไปกลับ อันนี้ต้นไม้ กลับไปกลับแล้วไปกลับแล้วนะครับตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ตัดหญ้าออกนะครับ คือย่างสะดวกสบายเนาะ แต่กันหนูน้ำนะพี่น้อง เพราะว่าหนูมันบ่เฮ็ดอันหวยใส่เฮ็ดหูใส่กระเทือขาดนะครับ ตัดออกให้มันเปลี่ยนเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวไทยเบิ่งอีกนะครับบรรยากาศ นะครับไปเรื่อยๆนะครับ นะครับตอนนี้นะครับพี่น้อง โอ้ยเมื่อย พักนะครับพัก ฟังผุนแล้วเบิดแล้วพี่น้องฟังผุนแล้วเบิดแล้วนะครับแล้วเสร็จหมดแล้วนะครับพักกินข้าว หัวไหนยังกินหัวหน้า
เขากล้องเขากล้อง อาหารสำเร็จเมื่อย อย่านะอย่านะ
ซื้อเขา ซื้อ เขา กะเพรามาให้พี่น้องคุณปูกินเอาคุณปู
แล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วไปเผายังมาหันทวนๆอยู่รอนขังสิ ฮะ
เอาหน่อไม้ให้ยายต้อม
เผามาให้ไอ้ต้อม เอาอีกแล้วซุ่มลูกเคยห้อมสิปงหัวเป็นหน่อใหม่ละ หน่อใหม่คู่เหมือนปะ ว่างน่ะกินมื้อเช้าแล้วก็ซุป หน่อใหม่ คุณปูเผาหน่อใหม่มาหัน
เอาหน่อไม้ให้ยายต้อมไปซุป
ควันตัวตัวอยู่ขังสิพี่น้อง นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อนะครับเหลือแต่หนีไปหนีพี่น้องนะครับกสิเดียว น้องก็มาแล้วน้องใส่ ได้เสีย กินเขากินเขา เป็นเด็กก็ย่างมันต้องของไงเทียนี่ ย่างมันต้องของไงเทีย
เอาอะไรแนวเอาอะไรแนว
ของไรแนว
ยกขาบ่ออก
เจอยานเจออัน
ผู้ใดเอิ้นทำนี่เครียดแล้วเด้
ฮะ
เครียดโลด
ไปยังเหรอ
เขาเอิ้นคุย
เพื่อนคุยไปทำแค่โดนมา
หน่อยโหดนะ
น้อยหวด
เออ
มันเป็นยังไง
ทำหน่อยทำหน่อยเออว้ายเอิ้นใส่สั่นแล้ว
แล้วแต่แล้วแต่ค่ารถไปหนีพี่น้องก็แล้วนะครับตำรวจจัดการเอง
ปลา
เขากินเขา
ปลาแห้ง
อ๋อเรียกอะไรนะพี่ เครื่อง
แกป้าแจ้ง
สีฝูงบินต่ำ โอ้สีเครื่องเลยพี่น้องใหม่ๆนี่ก็ใหม่
บ่ได้ไม่ได้นี่
ฝากเลย
จักปีแล้วนี่
จัดไป
มาต้นแปดปีแล้วบ่ต้น
แปดอยู่เส ซื้อตอนอายุสิบเจ็ดตอนนี้สามสิบสองปี
ได้นี่เก๋ากึกแล้วเอฟสิบห้าได้นี่
จักปีท่าน
ที่หาจากสาลัด
ต้นรถนี่เลยต้น
ตัวนี้
เอฟ สิบห้าของยูอุบลเฮานี่ล่ะ
ตัวนี้พอดีแล้วบ่
โอ้
ฮะ
ตัวนี้พอดีบ่
มันอยู่จากสลัด
พอดีแล้วพอดีแล้ว
นับอีกบ่
ว่า
นับขึ้นอีกบ่นี่
ว่าบ่ซ้ำมันละ
บ่ป้านยาบ่
ขึ้นดีก็น้อยก็ได้ สั่งมีหอดสั่งมาบำรุงเครื่อง
สิบห้าปี
สั่งบำรุงเครื่อง
ของเทียสิบห้าปี
ต้องใส่บ่นผู้เดียวก็ได้โดนคนใส่สนม
ตอนนี้ไปสอบเพื่อนหนึ่งแล้ววะ
พี่น้องมากินเขากันนะครับไปใส่ยี่ห้อแค่ โอ้ย
ตีกอกไหมเนาะ
สูบ แล้วแล้วพี่น้องพูดพูด
มีตับมันเด้อ
เปลี่ยนเสื้อ
ครับ
แบนมิลลินเลย
เลาะพิมพ์เซรอน
ภาษาไทยคำขอเสนอมาแบนมิลลิน
เสร็จแล้วนะครับ
เกี่ยงตับ
ฮะ
เกี่ยงตับ
เหลือตอนนี้ค่ารถไปนี่
ว่าอันนี้มันดังกันข้ามเหมือนด้วย
แล้วขออนุญาตอ่านเอง
แอร์แอร์แอร์แบ็กเย็นแม่งตัดไปเย็นไปตัดไปเย็นไป
อืม อารมณ์ดีเลย
มันเสร็จแล้วแล้วแล้วตอนนี้พี่บุญ
มันบ่จังซ้ำตัดแล้วงาไม่เขาไปปักดอก น้ำเขาไปปักเย้
ไป
เป็นน็อต
เออเขาป้องมาให้
เป็นน็อตเหลี่ยมเนี่ย
เอามา
ไม่ได้
เป็นน็อตหัว
ดี
เสียเครื่องยนต์ไม่ได้
เหลี่ยมเนี่ย
นาเสียนั่งกินด้วยหันละ
เครื่องยนต์ไม่ได้หรอมันเป็นอย่างมัน
เห็นบ่นี่ ตัวจนเป็นน็อตหัวเหลี่ยม
มันบวกรถ อ่ะ
ตัวนั้น ตัวมันรถเฮียนั่น มันเป็นน็อตหัวเหลี่ยมตัวนั้นน็อตธรรมดานี่ใช่
โอ้เสียต้องซื้อกระเพรา
มันเป็นน็อตหัวเหลี่ยม
มันคือมันนั่นมันฮอนด้าเนาะเครื่องสี่จังหวะ
มันคนละรุ่น
มันมันใหญ่ขึ้นอย่างเด่นตัวประกบขาดมัน เห็นอยู่ว่าตัวประกบแผ่นขาดมันใหญ่ครับบอล
จักบาทตัวนี้หน้าปลอมนี่
สองพันเก้า คือ อีกปีนึงซื้อสามพันสามหมด
นะพี่น้อง กินข้าวกันนะครับกินข้าวกันเดี๋ยวสิ
ลาดสีเขียว เจ็ดสี่เก้าหัวเข่าผู้ดม
ยาวตัวนะครับ ต้องไปกินข้าวกันที่ยาวตัว
สันเขาไม่เอา
ถือว่า
เก้าพัน
จักชั่วโมงวันนี้ปะ
แปดพัน
ดึงมัน
ห้า
พันกว่า
คนหน้าแท้บ่
โอ้ย
แม่น
ของแท้
คนหน้าแท้ก็แพงอยู่แปดพันก็ได้
แปดพันเอามาซื้อเครื่องเดียวนี่ดิ มีอะไรละวางสี่เครื่องได้แล้ว
สีเครื่องกระซ้างทนกว่ากัน
ว่าพูดถึงว่าว่าตะกี้แพงอีหลี
หน่อไม้ครับตรงนี้หน่อไม้เยอะพี่น้องที่เคยมีหน่อไม้
แพงแล้ว แต่กระทนยอมรับเลย ทนนัก
ไม่หนักมันขึ้นอยู่กับผู้ใส่พ่อม
กินข้าวพี่น้องกินข้าวเดี๋ยวจัดการตัวนะครับ
ที่เคยก็มีหน่อไม้
ขันหลายมือไปจับมือพังอย่างนี้แหละ
คุณปู่ก็มาดูแล
ช่วงมันอยากกันทั้งนี้นั่น
งาน
ใส่ลายมือดีอยู่ตอนนั้น
คุมงาน บำรุงเครื่องให้
เบ็ดคือว่ามาใส่นี่ งูลงตาเนี่ย <laughs> บ่
นะครับ
มันมีปลาบ่
เดี๋ยว ยาวตัวพี่น้องยาวตัวนะครับ
สากระสูบ
ไก่เซ่พี่น้องหน้าเสีย
สากระสูบ
ถือว่าเสร็จแป๊บเดียว
ดอมไก่เซ่เนี่ย
นี่เลย
เดี๋ยวนี้ไม่เซ่เพราะว่าเพราะว่า
นี่ปลาลูกคอกเลยแล้วได้นี่
ขึ้นมาตะหนองไงพุ่น
นี่ปลาลูกคอกหมู่นึง
แบบนี้เราหมอค้างดำ
เอามาปล่อยแน่นะ
วันนี้
ก็บอกข้างลำเดียว
อัญเชิญมาทางนี้หน่อยบางที
อีสานบ่มันยั่งดอก
ใส่เบ็ดมาสั่น
ข้างดำบ่ดำอะไร
ใส่เบ็ดมาสั่นสูบสูบบางเลี้ยงดิ
บ่
นะครับหลังกินข้าวเสร็จนะครับหลังกินข้าวอิ่มนะพี่น้องนะครับ กะสิ เงาอีกนะครับ น้องไส้ ตัดไปพี่นะครับพี่น้องตัด ตัดไปนี่นะครับกะสิเลี้ยวไปทะลุออก อีก ปากข้างนะครับกะสิเลี้ยวแล้วนะครับนี่น้องไส้ เหตุการณ์ผู้ดีนะครับมาซอยผู้ดี เหตุการณ์พอดีมาช่วยนะครับ เครื่องนี่เป็นฮอนด้าพี่น้องเคยเสียบไปสักหน่อยเป็นสี่จังหวะนะครับถ้าสองจังหวะเหมือนนั่นตัวใหญ่ก็สีแห้งก็สีดังกว่านี้นะครับ น้องไส้ ตัดนะครับตรงนี้ ก็สีเลี้ยวผู้ดีครับตัดจะหนีไปหนีกันเลี้ยวเลยนะครับเสร็จเสร็จที่เรียบร้อยตัดเหลืออยู่หมองรถ ตบหน่อยเหลืออะไรนะครับอยู่หัน เพราะว่าคนนั่งอยู่หันอยู่ คุณปู่ก็มาดูแล มาให้กำลังใจลูกๆนะครับคุณปู่มาจับน้องใหม่น้องใหม่ เจ็ดสิบ ห้าแล้วนะครับยังแข็งแรงอยู่ ไปหน้ามาได้พี่น้องนะครับ ให้ลูกหลานโดนเด้อปู่พอเลย คุณปู่ ไปเอาน้ำใหม่มาแล้วแบกน้ำใหม่เอาน้ำใหม่มาค้นมาไปเผามามัน ไปย่อมา ย่อมาหยังมาหนักไว้หาจะไปเอาดอก ดื้อก็มูเป็นผู้เฒ่าแล้วพี่น้องเอายาก บอกว่าเฮ็ดแห้งเฮ็ดดีบอกว่าย่านอันแห้งย่านเมื่อยแห้งเฮ็ดคือเก่า เฮ้ยเนาะ ผู้เฒ่านี่ หน่อไม้สอบหน่อไม้พี่น้องมันเผาแล้วมันเอาฝากยายต่อมเอาไปซุปคนละ ให้ยายต่อมมันเผาแล้วมันเอาไปเผา ปีหน้านะครับน่าจะได้ยินข่าวดีนะครับพี่น้องเพราะว่าฝายตรงนี้น้ำบนตรงนี้มันขาดนะครับมันจะเฮ็ด ฝายน้ำล้นให้ไหมนะครับ ตอนนี้มันมาเบิ่งแล้วหลายรอบแล้วนะครับอนุมัติแล้วล่ะ โครงการหรือจังใดนะครับเดี๋ยวจะมาลุ้นกันอีก ถ้ามี ชลประทานมีฝายตรงนี้นะครับ น้ำเฮานี่ก็สิเต็มให้เต็มขั้นเลยปล่อยเขาได้นะครับปล่อยเขาหน้าได้นะครับ ก็สิงามนะครับเพราะว่ามันก็สิบ่มีหยังมีหยังนะครับปล่อยน้ำเขาได้อันนี้คือเป็นน้ำฝนนะพี่น้องนี่ปล่อยเขาบ่ได้นะคือเป็นน้ำฝนนะครับต้องรอฝนเพราะเรื่องนั้นบ่มีบ่มีน้ำเลยพี่น้องปล่อยเขาบ่ได้นะครับปล่อยเขาบ่ได้ มันน้ำเสมันมันมันแห้งนะครับมันมันมันบ่เต็มฟังนะครับ มันมีฝายน้ำล้นเนาะนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับตรงนี้มันแห้งมากก็จะว่าจะมาสุมเอาพี่น้องเพราะว่ามันมันยาวนะครับมันยาว มันแห้งมากจะมาตัดออกอีกรอบนึงอันนี้เป็นฝั่งนี้เป็นห้องห้องห้องน้องห้องสาวเพิ่นนะครับฝั่งนี้เป็นห้องสาว คุณปูนะครับบริษัท นี่คือขั้นแดนนั่นไปขั้นแดนคือ ทะลุย่างลงไปพุ่นพี่น้องย่างลงไปพูนพุ่นทางรถลงไปพุ่นหอดปลาพูนไกลๆพุ่นพี่น้อง มาหาฝั่งนี้เป็นของคุณปู่นะครับ ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแนมไป เป็นเติร์ดเลยแต่ละขั้นนะครับพี่น้องพูนพุ่นอีกก็ไผ่ไกลๆนะครับ เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลละอีกรอบนึงก็สีผลละรอออกพรรษาผลละพี่น้องประมาณสามเดือนจะพอกันใหม่อีกนะครับหรือ ประมาณอีกสองเดือนเนาะหรือสามเดือนผลละจะพอกันใหม่อีก หญ้านะครับ ทำอีกรอบหนึ่งมันยาวมันจะมาตัดมันไป ตัดเพื่อหยังเพื่อบ่ให้มันหกบ่ให้มันยางให้มันยางง่ายเพื่อบ่ให้หนูมาเจาะกระแทกเข้า บ่ให้หนูไปทางใส่เนาะนะครับ หยังก็ เพื่อนครับนะครับ โอเคนะครับ เป็นมาเสร็จที่เรียบร้อยนะครับถือว่ามื้อนี้นะครับใส่เวลาบ่ฮอดคำปานใดนะครับมื้อนี้ เวลาก็ ทำได้อยู่ตะเป็นนี่สูงอยู่พี่น้องตะเป็นนี่สูงเติบอยู่นะครับ สี่โมงแรงนะครับ เก็บของกลับบ้านนะครับ ไปเสีย เก็บของขึ้นรถเฮา เก็บของขึ้นรถตัว เสร็จแล้วนะครับ เก็บของขึ้นรถแต่งรถ เมียนกลับบ้านไปเลาะน้ำทั้งคุณอีกนะครับ ขอบคุณทีมเคยๆนะครับที่มาช่วยตัดหญ้าเด้อนะครับ เขาทงนี่ก็ไปกินน้ำกันนั่นก็พี่น้องตัดเคี้ยวไปก็ไปกินน้ำกันอยู่บนหินไฟมันแหละก็แบ่งให้ใบพ่อน้ำน้องน้ำนะก็ไปกินอยู่บนน้ำนะครับบ่ได้ขายแม้แต่เม็ดเดียว นะครับ
บ้า
จังว่าเขาแต่งตัวว่านจังว่าเมียเขาจมหมดแหละ
โอ
แต่งตัวรอจังว่า
้ คนเบิดแท้ คนเบิดแท้นี่เฮ้ย
อืม
ไปมึงโหเนี่ยมึงทำอีกโหคนเบิดแท้
บ่ บ่เอาอย่าง บ่เอาอย่างมาให้เราเฮ็ดจังซี่เบิดนั่นแหละของดีๆ
คนเบิดแท้นี่นะ
เบิ่งแต่แต่งตัวแหน่เมียมาให้เมียจมเนาะแต่งตัวรอใส่ส่งยีนเกือบผ้าใบเนาะมาตัดหญ้า
แต่ว่าคันมาบ่ได้เลยแต่งจังซี่โลด
นี่แต่งตัวรอนี่มันมัน
สงสัยอยู่เพราะว่าแต่เมียเราสงสัยถอยก็สงสัย
มันเหมือนด้านหน้าแต่
เอาของเฮ็ดอยู่นำกันอยู่นี่สิได้ไปใส่
แต่งตัว
แล้วเบิ่งแซวสาวก็แซวนำกันเบิดทุกคนตัวอย่ามาว่าแหม่
นั่นดีวะ
เออ นี่แฮงคัก
ฮะฟังเลย
นี่แฮงคักย่างลูๆไปหาโลดตำบักหุ่งเขาว่า
เออมาวันนายในบ้านคนเดียวประเทศนี้ <laughs> บอกได้ดี มั่งพอโอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมยังไรน้องครับคือมาเฮ็ดเบียกนะครับทีมงานสามเคยครับน้องทรายกับคุณพ่อนะครับมา
เนี่ยขอยยังมาส่งเลยสิ ห่วยห่วยยังไงสิ เดี๋ยวดิ
โอ้ยว่ามันกินลวกกับบักเขือ
อัปเดตอาการให้เบื้องอีรอบหน้านะครับมาตัดหญ้าตัดยุงนะครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้จบไว้สักก่อนพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ่หวาน